วิธีการคั้นส้มผักนะคะนี่ค่ะส่วนประกอบก็จะมีผักกาดเราหั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมีเกลือมีชูรสแล้วก็มีน้ำต้มสุกนะคะ ก็คือไม่ต้องน้ำไม่ต้องเดือดมากอะค่ะพอต้มให้มันได้อุณหภูมิแล้วก็ปิด ค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะมาดูเลยจ้ะ นี่ค่ะเราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ แล้วเราก็ ขยำ ถ้าใครอยากกินแบบเปรี้ยวมากก็คือใส่ข้าวเหนียวนะคะ แต่สูตรนี้แม่นิดไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวก็คือเราคั้น พอผักได้ที่เราก็จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้จะเน้นผักกาดเขียว เยอะนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะคะชิ้นเล็กเกินไปมันก็จะไม่น่ากิน หั่นพอดีคำค่ะ ก่อนจะทำผักเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะน้ำผักมันก็จะเริ่มออกนะคะ นี่ค่ะแล้วก็คั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่นิดจะไปล้างทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวจะไปล้างเอาน้ำออกนะคะแล้วก็เดี๋ยว มาตามดูกันต่อค่ะเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนต่อไปอันนี้แม่นิดเอาไปล้างเอาน้ำเกลือออกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่เกลืออีกเล็กน้อยนี่ค่ะ ใส่เกลือ สูตรบางคนเขาจะใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็คือมันจะเป็นไว อันนี้ผงนัวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็นี่ก็คือน้ำที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ขยำ นี่ค่ะ สูตรนี้ก็คือต้องทิ้งไว้1คืนนะคะ ถึงจะกินได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ข้าวเหนียว แต่ถ้าใส่ข้าวเหนียวก็คือ เราทำตอนเช้าตอนเย็นก็กินได้ค่ะ แต่สูตรนี้ของแม่นิดก็คือทำค้างคืน พรุ่งนี้ถึงจะกินได้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ วิธีการทำส้มผักวิธีง่ายๆนะคะ ทำกินเองปลอดภัยด้วยค่ะ ที่สำคัญกระบวนการที่จะทำก็คือเราต้องล้างทำความสะอาดผักให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีค่ะ